อืมเขาไม่กลัวเลย โอ้นี่กลัวมากเลย เขาเดินลงกันชิลมาก
Come on!
Focus where you going เคียร่า
สวัสดีเช้าวันที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะ เช้ามากิจกรรมยามเช้าก็ต้องปล่อยแมวชมสวนค่ะเพื่อนๆ
มาแล้วมามีปิดประตูละ ปิดประตูแล้วนะ On baby Yes Good girl
Take it. Pigs smell like bacon, so dinosaur.
สักครู่ ค่ะ ก็ออก ชิกกี้
Just having a little story, Mummy, although we seem to have lost interest now. I'll read it to you if you like. Pants off them all. Prince Charming, oh Prince Charming, sir. The princess needs help and we can't find her. He looks like me, doesn't he? Yeah.
No.
No. Why you take so long?
Kira.
Yep.
Like, be sensible.
What's the worst that can happen?
Uh, yes.
Oh!
Is there on
What is this said? What is name?
It's an adder.
Yeah อันนี้อะไร
And a slow worm and a lizard.
And Kira, what does this say? It says keep children on a lead.
It says keep, please keep dogs on a leash.
เราแบ่งทีมกันเดินนะคะ ทีมของเคียร่า แล้วก็พ่อน้องเคียร่ากับฮิวจะเดินด้านบนนะคะ ปีนเดินด้านบน ส่วนโอกับแม่น้องเคียร่าเราเดินกันข้างล่างค่ะ โอไม่อยากปีนสูงค่ะ โอ กลัวแล้วโอก็แบกของไปทานปิกนิกด้วยเยอะค่ะ โอก็เลยเดินข้างล่างกันค่ะ
เคียร่านางยืนอยู่ตรงกลางคอย คอยดูว่าพ่อผ่านไปได้เรียบร้อย ฮิวผ่านไปเรียบร้อย แล้วนางก็เดินคุมปิดท้าย
Everybody's lazy.
Everybody's lazy. Come on then, up we go.
Come on, you. You're lazy.
I'm gonna count to three, and the first one to the top is the winner. Three, two, one, go!
Oh dear, I was doing a time lapse. Can we get it through again?
Yes, for me, Luigi.
มาละตรงนี้แหละ ตรงที่มันชันนี่แหละ อืมเขาไม่กลัวเลย โอ้นี่กลัวมากเลย เขาเดินลงกันชิลมากคุณติ๋ม ฮิว เป็นห่วงฮิวว่ะ เนี่ยมันชันมาก
มาแอนโทนีพูดเสียงดังไม่ได้ยินมาถึงนี่เลย
เออเขาหลีกทางให้เด็ก
Come on.
Focus where you going เคียร่า
<laughs> เดี๋ยวนางจะลงทางลัดวิ่งลงมาทางนี้
นะ กลัวอยู่นั่นน่ะ ถึงได้จับมือพ่ออะนะนาน
Come on.
ดาดา เคียร่าเลขบัตรประชาชนเลขท้ายมีเลขหกใช่ไหม มีเลขหกโอจำได้
ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้แล้วค่ะ
มีเลขหกชอบทางลัด ดูดิว่าจะลัดไหม
นั่นพ่อมันมาแล้ว <laughs> พ่อมันมาก่อน ชอบแข่ง
ทาร่ามาแล้วเคียร่าถึงแล้ว Sycamore Gap Well done เคียร่า
Stop there. Take your picture.
เป็นเด็กที่มีความอึดมากค่ะเคียร่า คือเดินบนเขานี้ไม่พอเขายังแบบเดินกับฮิวแล้วก็กับพ่อเขาเดินต่อไปที่มันจะเป็น Roman fort อะค่ะ ก็คือเป็นป้อมปราการโรมัน แต่ว่าโอกับแม่น้องกับแม่น้องเคียร่านี่ขี่รถไปรอที่นู่น <laughs> ขี้เกียจค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะมาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างตอนต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
We're stupid. Completely stupid. นี่บรรยากาศตอนเช้าที่โรงแรมนะคะ นี่ รถของคนมาพักปราสาทค่ะเพื่อนๆ